สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาสอน หนึ่งจุดสิบ การเปรียบเทียบจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ และ ศูนย์ นะครับ กิจกรรมแรกให้เราจับคู่นะครับ แล้วบอกว่าสิ่งใดมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากันนะครับ เรามาดูตัวอย่างก่อนนะครับ เขาให้ไก่กับไข่มานะครับ มีไก่สาม มีไข่สาม เพราะฉะนั้นน้องเขียนไปเลยว่าเท่ากับครับ ต่อมามีแมวสี่ตัว มีปลาหกตัว สี่กับหก น้องเขียนว่าสี่น้อยกว่า น้อยกว่าหกนะครับ อันนี้มีเต่าแปดตัว มีกบเจ็ดตัวนะครับ แปดมากกว่าเจ็ด น้องเขียนไปเลยมากกว่า ต่อมานะครับ เขาให้เราเขียนมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ เด็กผู้ชายตักปลาได้หกตัว เด็กผู้หญิงตักปลาได้สองตัวนะครับ บอกว่าหกมากกว่าสอง แต่ถ้าเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือสองน้อยกว่าหกนะครับ ต่อมาหมายความว่าเด็กชายเนี่ยตักปลาได้มากกว่าเด็กผู้หญิงนะครับ เพราะว่าผู้ชายตักได้หก ผู้หญิงได้สอง หรืออีกอย่างก็คือเด็กผู้หญิงได้สอง ตักปลาได้น้อยกว่าเด็กผู้ชายนะครับ ที่ได้หก หน้าต่อมานะครับ ให้เราเขียนเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ ขั้นแรกให้เรานับจำนวนสัตว์ก่อนนะ เก้งนะครับ อันนี้คือเก้ง มีสี่ตัว กวาง อันนี้คือกวางครับ มีห้าตัว ต่อไปม้าลายมีเจ็ดตัว ลาคืออันนี้นะครับ มีห้าตัว คำสั่งตรงนี้ให้เราระบายสีแถบตามจำนวนสัตว์ เปรียบเทียบจำนวนสัตว์และเขียนเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ อันนี้เขาทำตัวอย่างมาให้แล้วนะครับ เก้งมีสี่ เขาก็ระบายสี่ กวางมีห้า ระบายห้านะครับ เรามาดูม้าลายครับ ม้าลายมีเจ็ดตัว น้องระบายไปเลยเจ็ดช่องนะครับ ต่อมาลามีห้าตัว น้องระบายไปถึงเลขห้านะครับ โอเค ต่อมาเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้เขาให้ตัวอย่างมาจำนวนกวางเท่ากับจำนวนลา คือกวางเนี่ยห้าตัวเท่ากับลาห้าตัวนะครับ ต่อมาเป็นแบบฝึกหัดให้เราทำนะครับ เขาบอกว่าจำนวนม้าลายกับเก้งนะครับ เมื่อกี้ม้าลายมีเจ็ดเนาะ แล้วก็เก้งมีสี่ เพราะฉะนั้นน้องต้องเขียนว่าจำนวนม้าลายมากกว่านะครับ มากกว่า จำนวนเก้ง หรือด้านล่างน้องก็เขียนว่าเจ็ดมากกว่าสี่นะครับ โอเค ต่อมาเป็นกิจกรรมเติมตัวเลขแสดงจำนวนในปลานะครับ หนึ่งจำนวนเพื่อแสดงการเปรียบเทียบนะครับ อ่า ตัวนี้ เดี๋ยวพี่จะสอนนะครับ นี่เขาบอกว่าเจ็ดมากกว่าอะไร เดี๋ยวพี่จะสอนนะครับ อันนี้ ขั้นแรกให้น้องเขียนมาก่อนเลยนะครับ หนึ่งถึงสิบ น้องเขียนเรียงเลขเลย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบนะครับ โอเค คราวนี้เขาบอกว่าเจ็ดมากกว่า แล้วเราให้เราเติมนะครับ อ่ะน้องมาดูเลขเจ็ด เลขเจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเขาบอกว่ามากกว่า ให้น้องมองไปทางด้านซ้ายครับ มองจากด้านเจ็ดเนี่ยไปทางด้านซ้าย อ่า เห็นว่าอะไรเจ็ดมากกว่าอะไรบ้างครับ มากกว่าหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ แล้วก็ศูนย์ เจ็ดมากกว่าเลขเหล่านี้นะครับ น้องเลือกมาเลยหนึ่งตัว ในที่นี้พี่จะเลือกเป็นเลขหกนะครับ อ่า ข้อต่อมา มากกว่าไปแล้วนะครับ มากกว่ามองไปทางซ้ายนะ อ่า เดี๋ยวพี่จะเขียนให้มากกว่ามองไปทางซ้าย ต่อมาน้อยกว่าทำยังไงครับ น้อยกว่า มากกว่าน้องมองไปทางซ้าย น้อยกว่าน้องก็ต้องมองไปทางขวาครับ มองไปทางขวา โอเค เขาให้อะไรมา เขาให้ศูนย์มานะครับ ศูนย์น้อยกว่าอะไร น้องมาดูที่เราเขียนไว้นะครับ ศูนย์น้อยกว่ามองไปทางขวาครับ น้อยกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับ เลขอะไรก็ได้ น้องเขียน พี่จะเขียนเลขหนึ่งนะครับ ต่อมาครับ หก น้อยกว่า น้อยกว่ามองไปทางขวาครับ อ่า น้องมาวงที่เลขหก มองไปทางขวา คืออะไรครับ เจ็ดก็ได้ แปดก็ได้ เก้าก็ได้ สิบก็ได้นะครับ พี่จะเลือกเป็นเจ็ดนะ ข้อต่อไป สอง น้อยกว่า น้อยกว่าทำยังไงครับ น้อยกว่ามองไปทางขวา น้องมาวงก่อน สอง อ่า สองอยู่ตรงนี้ มองไปทางขวาครับ มีอะไรบ้าง มี สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ในที่นี้พี่จะเลือกเป็นเลขสามนะครับ ถ้าน้องจะเลือกเป็น สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เลขอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง เนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้องต้องวงตรงเลขสองนะครับ แล้วก็มองไปทางด้านขวา ก็คือ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อมาครับ ข้อต่อไป หนึ่ง มากกว่า มากกว่ามองไปทางซ้ายครับ ข้อนี้ไม่ยาก มีตัวเดียวเลย หนึ่ง มองไปทางซ้าย เลขมีเลขอะไรครับ เลขศูนย์ น้องก็เติมเลย เลขศูนย์ ไม่มีให้เลือกเลยข้อนี้ ต่อมา สิบ มากกว่า มากกว่าทำยังไงครับ มองไปทางซ้ายนะ มากกว่า น้องมาวงครับ สิบ มองไปทางซ้าย ก็คือ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ น้องเลือกมาเลยหนึ่งเลข พี่เลือกเป็นเลขเก้านะ ต่อมา เท่ากับนะครับ ถ้าน้องเห็นคำว่าเท่ากับแบบนี้ให้น้องใส่เลขเดียวกันทั้งซ้ายและขวานะครับ สมมุติว่า หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง นะครับ แบบนี้ ถ้าน้องใส่ หนึ่ง กับ สอง แบบนี้มันไม่เท่ากันนะครับ หรือว่าน้องใส่ สอง กับ สอง หรือว่า สิบ กับ สิบ แบบนี้ก็ได้นะครับ เท่ากัน ถ้าเท่ากันให้น้องใส่เลขเดียวกันทั้งซ้ายและขวานะครับ อันนี้พี่จะใส่เป็นเลข เก้า เท่ากับ เก้า นะครับ โอเค ข้อต่อไปนะครับ แปด เท่ากับอะไร พี่เพิ่งบอกเมื่อกี้เลย ถ้าเจอเท่ากับ ให้เราใส่ตัวเลขเดียวกันทั้งซ้ายและขวานะครับ อันนี้เขาให้ทางซ้ายมาเป็นเลขแปด น้องควรทำยังไงกับทางขวาดีครับ ข้อนี้น้องก็ใส่เลขแปดไปเลยครับ เพราะว่ามันต้องเป็นเลขเดียวกันมันถึงจะเท่ากันนะครับ โอเค